เมื่อ Odysseus และลูกเรือเดินทางถึงเกาะหนึ่งอย่างไม่รู้ชะตา พวกเขากลับพบถ้ำของยักษ์ไซคลอปผู้ดุร้าย Polyphemus ยักษ์ตาเดียวผู้กินมนุษย์เป็นอาหาร ขังพวกเขาไว้ในถ้ำพร้อมกับผนึกปากถ้ำด้วยก้อนหินยักษ์ ลูกเรือหลายคนถูกจับกินต่อหน้าต่อตา ทำให้ Odysseus ต้องคิดแผนหลบหนีด้วยสติปัญญาเท่านั้น เขาหลอกยักษ์ว่าตัวเองชื่อ ไม่มีใคร เพื่อใช้เป็นกับดักในตอนที่ยักษ์ร้องขอความช่วยเหลือจากพวกพี่น้อง ช่วงเวลาสำคัญมาถึงเมื่อ Odysseus ใช้ท่อนไม้เผาไฟแทงดวงตาไซคลอปส์ทำให้มันมืดสนิท เมื่อ Polyphemus ตะโกนว่าไม่มีใครทำร้ายข้า เหล่าไซคลอปจึงไม่สนใจและจากไป Odysseus และลูกเรือจึงหลบหนีออกใต้ท้องแกะของยักษ์ที่เดินออกจากถ้ำในรุ่งเช้า เหตุการณ์นี้ทำให้โพไซดอนเทพแห่งท้องทะเลบิดาของ Polyphemus โกรธแค้นและเริ่มส่งพายุลงโทษเขาตลอดทางกลับบ้าน